สวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับ วันนี้ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีที่โทรมาสั่งโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีก็ขอขอบคุณครับมาครับนกต่อจวดจวดเก่าๆครับนี่ครับมาดูกันครับนี่ ที ซี อยากได้ครับมาแล้วครับนี่ครับดูครับตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ครูอ่างครับสามคำครับ ที่ครูไปเมื่อกี้ครับนี่ครับ นี่ตัวนี้กุกเดียวครับนี่ครับ นี่ตัวนี้ก็กุกเดียวครับโอ้โหดูครับดูครับฟาร์มเก่าครับโอ้โหดูครับ โอ้โหดุจัดครับดุจัดครับดูครับโอ้โห ดูครับนี่เจ้าอ่างสามคำครับนี่ นี่สอง สองทีก็สองทีก็สามครับนี่ นี่ ครับนี่ อืมมาแล้วนี่ตัวนี้ นี่เสียงเล็กขึ้นดานครับเวลเลยครับนี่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  นี่ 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 มาดูครับมาดูมาชมครับนี่ครับตัวนี้อ่างบางทีก็สามบางทีก็สองบางทีก็ไม่อ่างครับแล้วแต่ครับนี่ครับ เจ้า เจ้าอ่างสองสามคำครับนี่อาทะเจ้าเสียงเล็กครับนี่ โอเคครับเสียงเล็กนกต่อเก่าๆครับต่อสายไฟพุ่มไม้ได้ครับนี่ไม่ต้องกลัวครับ โอนจริงส่งจริงครับนี่มารับชมดูครับดูความเก่าครับดูครับโอ้โหดูครับ นี่เอาหนึ่งสอง บางทีก็สองทีก็สามครับนี่มาแล้วครับนกต่อเก่าๆครับมาเล่น สายไฟพุ่มไม้ได้ครับไม่ต้องกลัวครับนี่ครับ นี่ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับนี่นี่นี่ครับนี่ นี่รีบโทรเลยอยากได้นกต่อรีบโทรแล้วเอาไว้เล่นปีใหม่ครับนี่ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับนี่ของ มาใหม่ๆสดๆร้อนๆครับนี่ครับ ราคาไม่แพงอย่างที่คุณคิดครับนี่ดูครับโอ้ครับคูยาวครับคูนานครับนี่ อ่างเจ้าอ่างครับ สนใจรีบโทรเลยครับนี่ จะได้จัดส่งโอนจริงส่งจริงครับสวัสดีครับ อืม อ่า สองคำครับ เก๋าๆจวดๆมาแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามนกเขาใหญ่ลพบุรีครับจะได้มีโอใหม่รับชมครับสวัสดีครับ